Part 2 ข่าวดีสำหรับผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ หากคุณเป็นผู้เชื่อที่ได้จุมพิตพระบุตร สิ่งเลวร้ายเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ คุณจะไม่ต้องเผชิญกับวันแห่งพระพิโรธของพระเจ้า คุณจะไม่ต้องทนกับความน่าสะพรึงกลัวของช่วง7 ปีกรียุค ตราบใดที่คุณเป็นผู้เชื่อที่เดินในพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า ในขณะที่ผู้ไม่เชื่อจะถูกพิพากษาในฐานะกบฏ ต้องวิ่งหนีกระเจิงเพราะความกลัว ซึ่งเขาจะหนีไปไหนก็ไม่ได้ ผู้เชื่อทุกคนจะได้รับบำเหน็จนิรันดร์ ณ ที่ประทับขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระนิเวศของพระบิดา พระธรรมสดุดีบทที่ 2 ข้อ 12 ได้กล่าวไว้ว่า ความสุขเป็นของคนทั้งหลาย ผู้วางใจในพระองค์ ในช่วงเวลาเช่นนี้สถานการณ์ทั้งหลายในโลกอาจทำให้คุณรู้สึกท้อแท้ และหากคุณสังเกตดีๆ คุณจะได้เห็นพฤติกรรมของผู้คนทั้งหลาย เห็นความเลวร้ายและความชั่วร้ายในสังคม เห็นแนวทางที่ความชั่วร้ายเหล่านั้นถูกยกย่องขึ้น และคุณจะมองเห็นว่าผู้คนในสังคมโลกทุกวันนี้มีแต่ความทุกข์อย่างไร ดูเหมือนว่าความมืดกำลังครอบงำเราทั้งหลายอยู่ในทุกๆด้านในหลายประเทศผู้ติดตามพระคริสต์อาจถูกข่มเหงเพราะความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้า หรือในบางครั้งที่คุณอาจได้พูดคุยกับญาติของคุณหรือเพื่อนๆเกี่ยวกับคำพยากรณ์ในยุคสุดท้ายในพระคริสตธรรมคัมภีร์ และคุณมีความปรารถนาดีที่จะบอกผู้คนที่คุณรักหรือคนที่คุณรู้จักว่า The Rapture หรือการรับผู้เชื่อขึ้นไปพบพระเยซูคริสต์บนฟ้าสวรรค์นั้นใกล้เข้ามาแล้ว แต่คุณอาจโดนพวกเขาหัวเราะเยาะเย้ยหยันความเชื่อของคุณหรืออาจจะเมินเฉยต่อสิ่งที่คุณได้แบ่งปันไป หลายๆ ครั้งการยืนหยัดในฐานะคริสเตียนผู้เชื่ออาจจะมีความยากมากขึ้นสำหรับคุณ แต่ผมขอหนุนใจให้คุณได้เปิดตาในฝ่ายวิญญาณและมองไปยังชีวิตนิรันดร์ นั่นคือความหวังใจอันน่าชื่นชมยินดี จงยืนหยัดอย่าอิจฉาคนทั่วไป ที่เขามีความมั่งคั่งในชีวิตแต่ละทิ้งพระเจ้า อย่ารอช้าหรือเหนื่อยล้าที่จะสำแดงความดีและความจริงของพระองค์ อย่าปล่อยใจทำตามความต้องการของเนื้อหนัง และอย่าเดินตามผู้ที่กบฏและต่อต้านพระเจ้าเป็นอันขาด หากคุณได้ลองกลับไปอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 2 และวิวรณ์บทที่ 6 คุณจะมองเห็นใน2มิติ คือ 1. ในมิติแห่งพระพิโรธที่มีสำหรับผู้ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อพระเจ้า และ 2. ในมิติแห่งพระคุณที่มีสำหรับผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ ซึ่งจะเห็นได้ว่าขณะนี้เราซึ่งเป็นผู้เชื่ออยู่ในยุคแห่งพระคุณ เรายังอยู่ในช่วงเวลาที่พระเจ้ายังคงอดทนและให้โอกาสทุกคนกลับมาหาพระองค์ และนี่ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษย์หรือ The Tribulation เรายังคงอยู่ในความสว่าง จงเดินและร่วมมือกับพระเจ้า เต็มล้นอยู่ในการจุ่มของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้า และในไม่ช้า เราทั้งหลายในฐานะผู้เชื่อในพระคริสต์จะถูกรับขึ้นไปอยู่กับพระเจ้า หลังจากนั้นพระพิโรธของพระเมสสโปดกจะเทลงมายังผู้คนที่ต่อต้านและกบฏต่อพระองค์ จงมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า ไม่ใช่เพียงในโลกนี้ แต่ในชีวิตนิรันดร์ มีข้อความที่อยากหนุนใจทุกท่านที่ได้รับชมอยู่ในคลิปตอนนี้ว่า จงมีชีวิตอยู่เพื่อพระเจ้า ไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อโลก อย่ายอมแพ้ต่อคำโกหกและการบิดเบือนความจริงของพระเจ้า จงมองโลกผ่านมุมมองของพระคัมภีร์และมีความเชื่อ จงให้พระเยซูเป็นที่หนึ่งไม่ว่าจะทำสิ่งใด ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 10 ข้อ 24 ถึง 25 ได้กล่าวว่า และให้เราพิจารณาดูกันและกัน เพื่อเป็นเหตุให้มีความรักและกระทำการดี ซึ่งเราเคยประชุมกันนั้น อย่าให้หยุดเหมือนอย่างบางคนเคยกระทำนั้น แต่จงเตือนสติกันและกัน และให้มากยิ่งขึ้น เมื่อท่านทั้งหลายเห็นวันเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว วันเวลานั้นใกล้เข้ามาแล้ว หมายถึงเวลาสิ้นสุดของโลกนี้ และการเสด็จกลับมาของพระเยซูคริสต์ และพระคำตอนนี้กล่าวถึงการที่ผู้เชื่อจะอยู่ในบรรยากาศของการสามัคคีธรรมกับบรรดาธรรมิกชน หรือผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ร่วมกัน เพื่อที่จะได้รับการเสริมสร้างความเชื่อ และเสริมสร้างการเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณของเราทุกคน จำไว้ว่าหมาป่าไม่เคยโจมตีแกะที่อยู่ใกล้ผู้เลี้ยง มันจะไม่กระโดดเข้าไปกลางฝูงแกะ แต่มันจะจัดการแกะที่หลงฝูงหรืออยู่ตามลำพัง เช่นเดียวกันกับมารซาตาน มันจะคอยกวนใจคุณ และกีดกันคุณออกจากการร่วมสามัคคีธรรม ร่วมนมัสการและอธิษฐาน ทั้งโดยส่วนตัวและร่วมกับกลุ่มผู้เชื่อที่เดินและร่วมมือกับพระวิญญาณบริสุทธิ์แท้ของพระเยซูคริสต์ นั่นเป็นเพราะคริสเตียนที่อยู่โดดเดี่ยวคนเดียว มักเป็นเหยื่อที่จะถูกโจมตีได้ง่ายที่สุด มันแสวงหาผู้ที่อ่อนแอ ผู้ที่ลดการป้องกันลง ผู้ที่ออกไปเล่ร่อนด้วยตัวเอง นั่นจะเป็นตอนที่มารซาตานและวิญญาณชั่วจะเข้าโจมตีเรา ในโลกที่เสื่อมลงทุกวัน จำเป็นอย่างยิ่งที่คุณจะต้องมีส่วนร่วมสามัคคีธรรมกับคริสเตียนผู้เชื่อแท้ เพื่อเสริมกำลังกันและกัน และนอกจากนี้สิ่งสำคัญก็คือ การดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม การติดสนิทกับพระเจ้าทุกวัน ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดในชีวิตของเรา จงกระทำทุกสิ่งเหมือนดังพระเยซูคริสต์อยู่ต่อหน้าเรา เพื่อเราจะไม่ต้องละอายใจเมื่อได้พบพระองค์ และเพื่อเราจะได้เป็นเหมือนพระองค์มากขึ้น และยิ่งกว่านั้น เพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นพยานถึงความสว่างแท้ ท่ามกลางความมืดมิด และอาจมีโอกาสพาคนอื่นๆ ได้เข้ามาในเรือก่อนที่น้ำจะท่วม และประตูแห่งความรอดจะปิดลง เพราะหากเราไม่พร้อมในฝ่ายจิตวิญญาณ เราก็ช่วยใครไม่ได้เลย จงเตรียมพร้อมที่จะได้พบพระเยซูคริสต์ในทุกวัน เมื่อเสียงแตรดังขึ้น และพระองค์เสด็จมา ในชั่วขณะเดียว ในพริบตาเดียว เราทั้งหลายทุกคนจะถูกรับขึ้นไปในทันที มารานาธา ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ True Answer พระเยซูคริสต์คือคำตอบ